ในว in right? right? er. ันท it ี Pro, ่4เมษายนพศ2567เดบไปหาเลอรวคอมบุคีนาะคอมบุคีเหนวรถตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองเวมเมลซอร์าะพาตีแจมูปานาะซาแหไต่ปปปเลือดเดือไปกะนาวเลอพัพติีแตมบูเลอดดิ่นอะอชูเซเบิยมิซาฟิเนอ่ะไยในเต็มลูกเวลาาอลิดปลือกเซจีเจตันจิตัดูเลอยาเซจนา เาเลือบเรเนในเลือ so ัตดูแลติวน okay. mm. hmm. mm. ี้นี่ม่ะแต่เลือบเรียนนปฏิทินดัวเนาะแต่แค่แรกปะมาปฏิทินภาีเี่ยก็มีเลือบเรนใตัลือัตดูแลนปะมาปะกอเ่ลาเ่ลาจะเตเนมกกราคมกูพาพาเมนาคมเมษายนพฤษภาคม มิทุนายโกรกะาคมสีหาคนกาญยาโยตุลาคมกาญญาโยพุสิจีกาทวาคมตือเล่มกะระขุนะปญอตรจนะโอเลสเลที่แพ้ที่คู่ลาเ de nya la mi la kho la khu chim chi cha la no la blu tu le sel en et mina te nino we la te chi kila de telan o da nisa chi no te ani anisa chi mo de lan ne anisa chi ko wi ne lu ni no เลต่พาลายวาเลิเลเลิกปฏิทิโดนเนี่ยต่พาลามื่อกว่าเลลาหมอมันตื่นเลลาซีเลยเอออบิโอซาซาอดาเลิกียอตัวเลกเีกโตมาหาเรีกเลือกมาเล้พาลัเล่าเลราเล่าตื่นเลเอไปกอลแนดอพาแล้วพันอบิโอซาโอเกโพลีอัดเยดโดนอเลราตื่นเลพาลาเลเลตื่นเลือกลับไ ล้วเวลาเนี่ยอบเยอซาทุเรนน่าก็ก็ตั้งเล่อก็จะใชเหล้าว่าเจ้าเนี่ยหมอถ้าเราอีลอหลั่ตุเรนลันดอกผ้าลั่นดอกผ้านะอบเยอซาดิซึ่งรึเปลือยเนี่ประมาณรู้ละหมอมันรู้แบบเรามันรู้เล่อคนรู้ว่าเนาะถ้าเราอีลอหลั่ตุเรนเนี่ยประก็เลยลัสีลั่ลาล้อพีเนี่ยหมอก็เตือนในอวดาติดชี ติดชิคิลาเลยตลนมัดานนิสชิมาด้วดิดิซาเลยปัดดิมุดิลานมอแล้วพูดเตะอนะไรปัดดิลาาในคมว่าวินทัพูิลมอมิชาเตนีปัดดิลามาเนพอบอ้ดพ่อกว่ามาตัมบูเก้ก็จยา มึงชาตนีมงแกรวันนี้นนพ่อพาเดินอยาโซมาบูเกก็จะยตะเกโตมึงชาตนี้บานดูลาวันนี้พ่อวันนี้พ่อพาเดินพอกบามาบูเก็ก,กจะสอคามึงชาตนี้บานดูลา มาบูตาก็ข้าก็ขามาบูยมุดเดิผาเลยยาที่เราอบาทอสุดาแก็จะทูก็จะยาสีลเาขอบาทอเสมู่แก็จะยาก็จะทูเนาะเดเตระปลิบเลื้อเล่ลือเปลอยในโอดาบด๊อกพมพป่าลยา အမဟာခုပဲခုဆူတော့တလာဟောအိုတဲ့တစီတဲ့အမဆီလားခမဆီလိုဩဒပါဆာဟောအိုဒလာပါစီရာပါစီလိုဩဒပရိခခဲခုမဟာတန်တော့တလာဆိုလည်းခုဟောဒီနေနဟောစေတော်တဲ့စေနေဖုန်းနေမဟောတဲ့အဲ့အမဟာတစီခာဒီကမချီမခုဒီလာ အော်လည်းမလာတဲ့ညီရဲ့ဘုနေအားရဲ့ကျညီအနကောမူနေဘုနေဩစေကောမူနေအဝတဲမတဲ့တာတဏိညင်းနေဘုနေအားကျမလမပူရာကအမားတဲ့ဒီသက်ဆလမပူလေတလောအော်ဒီဘတဲအឺမပူလေပါစေမပူလေပတောတူချာစေမပူလေဒါဖူရစေအော်မနောဒ်ချင်းချင်းတားတဏိညင်းနေဘလမပူရာ Abu Ahmad Enselam lah, balai le, dapat nota tuli le, via. Anak hilab buat tepekanan buat cia-cia, aciala cia ane sini kaum niya, via buat tepe le, lewo abu, lekwa abu ke, ni, เดอ行っตะคิดอะเลตชุมชุมน่อล่ะเนี่ยไมมีจิตตะหมามลอมาตะนี้นะบี้อะตะเตลเลอละตืออันนี้อยู่ก่อนนะผัวผัวตะได้นะบี้พาตะเตลเลเด้อนะบี้เวตสะบู่ซานิปูลอคอมมูนีอะตะนี้จิตตะเนี่ยอาเจ้เนเนกุลีกูบ่พรนี้อากาเจ้ระเบกรีนะตะอู

เยมาลุเมเชนี่ควยะเรบุรโอเปรลลอเฮมาซาเลระเคยตะลาติลาเชนอภูมิลาติลานแทกเวลาดามมาเคียนตะโลสเซพัดดุดลาดทิพัดโดนิรกาและไกปอเลเนลิกาดากาลอบาราจิเดฮะลีแบบเลวะไรยะลากวาเมภาษาพัวระกาพรีเมียร์เมรกาโอเลพัดดุคอทิ ແລະဇກ اويه ນະແມເຕນດິລິພົນຊັ້ນແລ້ວລໍອັນໄດ້ແຊ່ວຈແຊ່ວນາແລະເຮົາບໍ່ມາລໍເລີຍນີ້ປະຊົມປະຊານາຍເອນີ້ແລະມາບູມາປານັ້ນຕັບບູລອນຕັບບານລໍອຸດຕະໂຍຕະໂຍຕະເລີຍຕະໂມແລະຊະເຈໂມນີ້ແຕກວ່າພຽວພິກິນແລ້ວແມເຕດອືອັນຫຼານກຽດແລ້ວນະຕັບບູຕານບາອັນໄປຕາວິນາສິນຍາແລກແພ່ພິມຸແນນີ້ແລກແກ່ປະປະນິ မစောစရာပြုမှုပြမှုမယ်လုံးချူမကဲမထော့သစ်မေယာတန်ဖော်လပြဲလေနဲ့အမီလေမဘူဒနာ။ဒါတယ်လာဆာပြေလို့တယ်လာဆာပြေလေလပလေပေါ်ဒါဖော်မဖော်ပါစရာအမချီမခုနေဟိုဒါမွနဲ့တစ်စီတဲ့ချီရမွစီရာကမွစီရာကဟိုတော့ပါချီကဟိုတော့တော့တဲ့

à giờ giờ xí nhau đó này, bà mai này má phải có mua quà, mà người con này xí là kia tẹp bà sang hôm mờ mà lắm mà ra tè chú gì ra tè, sang hôm mờ sẽ qua ra tới mũi nó cả, chú gửi quả ra bà đó, à tối ở sấp quẹt thế, lắm mà có mình đi, mà trên ổ gì gì là, xê đù xê đù là xí nhau sao thỏ ra hôm mờ này, thế rồi, อพาดมาดะบามาเนตเะลนตบอตเกนตัวบ้าปเตนะอันมัลมดพลอยว่นนี้ปาก็เหล่หนตัาไม่จชแค่วัเตราบานหมอเล้าตหล่ยตัขาจะแังคืองไอาจะมันลมุดพลจะป่าจหลหนตาเลยแต่โอเตะราปามัลมพลแต่เตเลื่องยาสิยาวันนี้สนีเนสมารูดพล อ๋ปานนปานนล็เทยก็คิดดกูสูดดูกวัดดูนั่นอุส่านิมาหลอพลอคิดแต่ป่สมาร์ทหล่ลีอ๋มาหล่อพลีอ่เออใชปาแกหลานตาโอ้เนี่ยโอ้ใช่คิดนเล็กว่าเล็กว่ากูรู้ดูคิดแตป่าอ๋อเนี่ยหลังสักสักคืนตั้งโต๊ะพามีเอาแหว่ป่าได้โอโอ้กคิดในกว่าจะโอเล็กว่าตัว ตัวเดกิเตป่าตัวนั้นในาปาเลีาดิซเคกิมอนช่อชชมวเว้ทีก็ลาจะคือป่าใส่เลยจะคือเด็กตูโปุ่นอเมียแต่าโอ้โอ้เรมียาโอ้เนี่ยเราดูแลเลยรมาลุต่อท่านเราที่นี่ลยมาสมัยนเรมาลุต่อเลยแล้วในป่าอตจะป่าอือสบามันเลยมาลดต่อละป่าตเล็กคอแล้วป่าตนี้มันเลยนี่

อามาลมาโลกพลอิเตป่ายาวันสตาเซนิพลอยวต่ออพลอันน้แบมาบกิเตปาอปาเดระเออสมาโลดพลอนี้ตปเปอปาเดะเล็กกว่ากูเนี่ยเล็กกว่าต่โอูฉินชดเอา่ะเอาเเหยได้กูสุด้ขอกูสดเนชอนเนียฮี่รักำาว้ด้วยกนกิเตปาเดระอะขอนเนี่ยสน

Tại bọn nó bị lấy cái tớ ra vì nó tạm lưu nó chú nó nó nè thì nó cái nó Để ta đi nó để tạm lưu nó